พี่เชิญสั่งค่ะ
พี่เชิญเลิศมากทำไมถึงทำมาดีขนาดนี้ พี่เชิญทำไมถึงทำมาดีขนาดนี้ หนูเนี่ยพลาดมากทำไมไม่มีถาดเหมือนเขา
เอาไหมคะมีใครอยากได้ไหมคะ
มาตาปั๊มอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ400 บาท
ปั๊มเป็นโลโก้
ตาปั๊ม400 บาทครั้งที่หนึ่ง
200
โอ้ my god ไม่ต้องยาง20 บาทแล้วเฮดของเราให้หมึกมาถึง2 ขวด 2 ขวดโอ้ my god มี2อันอีกต่างหากปะโถถัง ให้ตายเถอะนี่มันเลิศอะไรขนาดนั้น400 บาท ครั้งที่หนึ่ง อยากได้อะไรไหมคะ request หน่อยสิ เซ็นที่ไหนหรอ เซ็นถุงใส่ ออกแนวเลิศไปอีกมอม เซ็นถุงใส่ไหมคะ เป็น request member ไหมหนึ่งคนเลยเดี๋ยวมันเยอะเกินไหม ได้เนาะ
400 400
อ่ะ มา เซ็นถุงใส่ ตาปั๊มบัวเซ็นถุงใส่ มีหมึกเติมมี2แท่ง โอ้ my god ตอนนี้มูลค่า400 บาท request member ได้อยากให้500 บาท โอ้เจ็บคอ500 บาท ครั้งที่หนึ่ง request ได้จะเป็นน้องคนนี้เขียน ตรงนี้ได้หมดเลย เอ๊ะแต่เดี๋ยว เริ่มหมดแล้วเนี่ยกำลัง600 บาท 1,000 บาท 1,000 บาทฮัลโหล หนูกำลังแอบคิดว่าที่ถุงมันอาจจะแบบคลาดเคลื่อนหรือว่ามือโดนก็เลื่อนไป งั้นหนูจะให้ photocard แบบปั๊มบัวข้างหลังด้วยแล้วก็เขียนด้วยตรงข้างล่าง มา request member ได้ อยากได้กี่คนบอก 1 2 3 4 5 6 7 ไม่มี อะไรหรอ เหมือนเธอนั่นแหละ เท่าไหร่ดี 1,000 ครั้งที่หนึ่ง
1,100 ครั้งที่หนึ่ง
1,100เลยเหรอ พกไม่สะดวกเลยอะ ไม่ได้ละค่ะเป็นมิตรย่อมเยาร้านนี้เอาใจแฟนคลับ
เดี๋ยวแถมรูปเซลฟี่ให้เลย
มา อย่ายอมอย่ายอม ถ้าพูดออกไปไมค์จะดังไปไหมคะ จะให้อัดวิดีโอปั๊มให้ที่มือเลยมา 1,000 ครั้งที่หนึ่ง 3,000 Oh my god เพื่อนๆตาปั๊มมีมูลค่า 3,000 บาทตอนนี้ ล็อกโคด 3,000 ครั้งที่หนึ่งวิดีโอปั๊มให้ที่มือเลย โอ้ my god ทำไมถึงที่มือนะ ไม่เป็นไรทุกคนผ่านกิจกรรม อะไรนำได้ยินไม่ชัดเลย
ให้ด้วย
ก๊อฟเหรอ
เซลฟี่แบบหน้าหลัง
กรมแรงงาน ดูหน่อย มา 3,000 เนาะเผื่อไม่มีใครเลยอยู่กับฉันอ๋อมีพี่กะเห็นอยู่ พี่ต้องยิ้มแย้มไว้ 3,000 3,000 ใช่ไหมเมื่อกี้ 3,000 ครั้งที่หนึ่ง 3,200 ครั้งที่หนึ่ง ว้าว อ๋อ 3,000 ครั้งที่สองแล้วเหรอ มา 3,000 ครั้งที่สองตาปั๊มมีหมึกเติม มีหมึกเติม มีที่ปั๊มสองอัน ได้ photocard หนึ่งวิดีโออีกหนึ่งมา ต้องการอะไรบอกมา 3,000 ครั้งที่จะปิดแล้วนะจะปิดแล้วนะจะปิดแล้วนะ พี่เหน3,000 แล้วเน3,000 แล้วนะ ซ้าย 3,000 แล้ว แต่ว่าเราได้เราลดแลกแจกแถมเยอะมาก รับทราบ มา 3,000 ครั้งที่สามปิดเลยค่ะ ปิดเลย ได้วิดีโอไปเลย ได้ photocard ไปเลย มา โอ้เดี๋ยวไม่พัง